อันนี้ดอกเยอะมากนะคะ นี่ดอกหลายช่อ หอมด้วยค่ะ ต้นขอบๆก็เยอะมากเลย ช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่กล้วยไม้กำลังออกดอกสวยเลยนะคะ แต่พันธุ์นี้ออกทั้งปีนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาออกทั้งปีเลย ใบเขาก็สวยดอกเขาก็สวยอะ สมกับเป็นเจ้าหญิงรัตติกาลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แขวนนะ สวยมากเลยค่ะ